ฮะลูกบ้านดอนเฮ็ดหยังเนาะนั่น
เห็ดธนูเห็ดเขาวาวพี่น้อง นี่เห็นบ่ เมื่อคืนนี่นี่ เมื่อคืนนี่มุนเอเล่เลย มือเนาะบ่ขาดแต่มือ ลมแห้งครับเมื่อคืน อันนี้หลังอันนี้ใส่เสียกหลังสิบห้าดิยังเอาบ่อยู่
จักเส้นนั่น
หลังสิบห้านี่คือมันหนาตึกเลยใส่ไปทั้งหมดสิบเซน
โอ้ สิบเส้นก็ยังบ่อยู่เนาะค่ะพี่น้อง
สิบเซนบ่อยู่
ลมแฮงคักเมื่อคืนนี่
ลมแบบลมลมแห้งครับแต่ว่าลมหลางบ่มีเลยดิเมื่อคืนลมหลางนี่ใบไม้พอปิวแบนๆนี่แหละ ปิวหน่อยๆแหละแต่ว่าข้างเทิงนี่โหดแห้ง สายสิ่งบ่เป็นสายสิ่งอันนี้เขาเรียกสายผู้เฒ่า เออ เห็นป่ะใส่เปิ่นใหญ่ดินี่เปิ่นเบอร์สิบแปด อืมทางอื่นเขาจะใส่เบอร์สิบสองสิบสิบห้าเนาะแต่ลุงดอนใส่เบอร์สิบแปดไปเลย สายแบกเพิ่น เนี่ยแบกของแท้ มื้อนี้สิใส่เขานี่บัดสิลดลดขนาดลงมา จากหลังสิบห้ามาเป็นหลังสิบสอง แต่ว่าใส่ยี่สิบเซน
<laughs> มันสิดังบ่ล่ะบัดนี้
จักบ่รู้สิดังว่าดัง
บ่มันสิหนักซะติ
อืม ใส่ใส่ยี่สิบเซนแล้วนี่ หมายถึงว่ายี่สิบเซนคือหมายถึงว่าเฮ็ดจังซี่เด้มันยี่สิบเซนเออเฮ็ดจังซี่ยี่สิบเซน คือใส่กับใส่สิบเซนนั่นแหละใส่สิบเซนแต่ว่าเราต้องว่าจังซี่เพื่อทบกันไหมมันจะเป็นยี่สิบนี่หลังสิบสองหลังสิบสอง
ทบ
ใส่ยี่สิบเซน กับเปิ้นขนาดสิบแปดเซน เออสิบแปดมิลอ่าสิบแปดมิลนี่เบิ่งมือแรงนี่แหละสิเอากันเพราะว่ามือแรงเช็คลมนี่ค่อนข้างลมนี่ ลมค่อนข้างหนักนะมือแรงมือแรงนี่ ค่อนข้างแห้ง ลด จากสิบห้า ออกมาสิบสองแต่ว่าใส่น้ำเก่าเบิ่งมันสิอยู่รอดบ่ ติดตามชมกันเป็นติดตามชมพี่น้องสิเป็นแบบใดเบาจุฬาสิงห์ลูบันดอน เฮ็ดได้เจ้าสังเจ้า